ทำพฤติกรรมโพสแบบนี้คุณหวาคนอื่นแบบนี้ในทางที่ไม่ดีอ่ะมันมันไม่ถูกต้องไปคุย แต่ก็เขาได้หวาบุพการีเจนะเขาก็ด่าออกมา
ต้องชื่อแม่กู
ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ไปแต่พักก็เลยถ่ายได้อะ
ถ้ามึงไปยังไง
ไปกันไปก่อน
กูไปไทยอ่ะมึงก็แจ้งความมึงกูเสียให้มึงไป
ไปกันไปนะหวาจะไปก่อน
กูไปไทยอ่ะ
ลงเฟซลงเฟซลงเฟซ
วันนึงหวาทิ้งหวาต่อตัวเจ๊ไว้มาจ่ายตังค์ปั๊บทิ้งอ่ะยาว ไม่ได้ลงเฟซทิ้งแม่คนละเรื่องเจ๊วะเนี่ย
พี่น้องพี่
หวาเราจับเพลงก่อนนะหนูอย่าว่าตอนที่น้อยไว้กับตัน
ล้านพ่อทอง
เหลือก็ต้องเจ๊ตายเอา
เรื่องของมึงไงมึงอิจฉามึงอิจฉาอิจฉา
กูอิจฉาอะไรมึงไอ้เจ๊มึงดีกว่ากูตรงไหนอะ
ไปไป ไปไปข้าไปเป็นชื่ออะไรอ่ะ
วันนี้เราก็ถามทางด้านของเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าบอกก็จริง เฟื่องฟ้าเปิดใจกับเราบอกว่าแกไปทอดกฐินแล้วบังเอิญว่าไอ้พุ่มกฐินเนี่ยมันหายคุณผู้ชมฮะเฟื่องฟ้า หลังจากนั้นเสร็จสับ แกก็เลยบอกว่าพอพุ่มกฐินหายเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกก็เลยไปเดินหาในวัดว่าเฮ้ยพุ่มกฐินแกหายไปไหนจนกระทั่งแกไปเจอพุ่มกฐินเนี่ยไปตั้งอยู่ใกล้ๆกับสอทอคมตา
คือวันนั้นเรายังไม่ได้รู้เลยซ้ำว่าแม่เขาเอา อ่าเราไม่ได้รู้เลยแต่หลังจากนั้นสองสามวันก็ มีคนหวังดีอ่ะเขาส่งมาให้ อ่า
เป็นคลิปหลักฐาน
เป็นหลักฐานเลยจ้าจ้า
เอ๊ะทำไมต้นกฐินที่ตัวเองเนี่ยติดเงินเอาไว้อยู่ๆมาใกล้ๆอยู่กับของสอทอคมตาแต่ว่าเงินเนี่ยมันไม่มีแล้ว
โดนสร้างสถานการณ์แล้วแหละว่าเพื่อดิสเครดิตเจ นี่เจนอนคิดตลอดว่า ทำไมถึงทำกันขนาดนี้อืม โดนดิสเครดิตโดนสร้างสถานการณ์แบบ กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ มันมันมันเสียหายอ่ะมันเสียหายกับทาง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 ผีด้วยแล้วก็แต่ว่าผีน เอาจริงๆนะทำบุญมาโดยตลอดแต่ผีไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่าถ้าเขาต้องการที่จะมามีปัญหาแบบนี้ก็โอเคผีก็ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าภูมิของผีอะมีรูปถ่ายแล้วก็มีผีไส้ธนบัตรอะมันมันจะเป็นถุงเป็นเป็นล้มใช่ไหม แล้วก็มันจะมีถุงพลาสติกที่ไส้แล้วก็ผีจะแกะอยู่ตรงนั้นเนี่ยแกะนับภูมินับไรพันนี้อืมแล้วก็ยังมีภูมิของปลาอีกด้วย
ข่มขู่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
รู้ว่าจะทำร้ายเขา
ไม่ไม่ไม่ได้ข่มขู่ไม่ไม่ไปท่ามพูดคุยไปท่ามพูดคุยไม่ได้ข่มข่มขู่หรืออะไรเจ๊ไม่เคยจะไปข่มขู่หรืออะไรเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เจ๊จะข่มขู่
แล้วก็พี่ก็ยกพุ่มกฐินขึ้นมาแล้วก็บอกเขาในในนั้นอ่ะคนอยู่ประมาณร้อยกว่าคน บอกเนี่ยเจอแล้วก็บอกอยู่ตรงไหนพี่ก็บอกว่าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงที่สทเจนกับแม่เขานั่งอยู่
อ่า
แต่ไม่ได้บอกว่าแม่เขาเอานะคือวันนั้นเรายังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าแม่เขาเอา
อ่า
อ่าเราไม่ได้รู้เลยแต่หลังจากนั้นสองสามวันก็
อืม
มีคนหวังดีอ่ะเขาส่งมาให้
อ่า
อ่า
เป็นคลิปหลักฐานที่เห็นภาพ
เป็นหลักฐานเลยจ้าจ้า
ว่า
ว่า
เป็นแม่ของเขาหยิบ
แม่เขาใช่
หยิบเหมือนร้อนตัว
เขาไม่เข้าใจใช่
แล้วกลับมาตะโกนด่าเราหาว่าเราไปกล่าวหาแม่เขา
ใช่ ใช่พี่ไม่ได้กล่าวหาที่พี่บอกว่าตั้งอยู่จุดที่แม่เขานั่ง
อ่า อืมต่ออ่ะ
ก็คือถ้ามาด่าพ่อล่อแม่แล้วก็มาด่าอีทรงอีนี้มันก็มันก็ต้องเอาอะนะ
อืมเขา
เขาทุกคนก็หาว่าพี่อ่ะ
แรงอะไรแบบนี้
อืมแรงไปแล้วก็หาว่าพี่
อืม
เอ่อใส่ร้าย
อืม
อืมเพราะว่าเราไม่มีอะไรไง
อืม